ถ้าเฮาเฮ็ดจบปั๊บเนี่ยเฮาก็บ่ได้เอามาใช้เฉพาะส่วนของเฮาเฮาสามารถ ส่งเสริมเฮาสามารถนำไปขายต่อได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกก็ต้องหาตลาดพร้อมต่อไปนี่หรือแม้กระทั่งท่านสสนะครับถ้ามีโอกาสสิลงมาเบิงสิเชิญท่านลงมาเบิงนำถ้าผลิตภัณฑ์เฮาสามารถพัฒนาไป นะครับนั่นคือในจุดหนึ่งของตำบลที่อยู่ไกลกัน แต่บ้านเฮาต้องหาจุดเด่นให้ได้ในเรื่องการส่งเสริมอาชีพกัน เพราะฉะนั้นมื้อนี้พี่น้องก็ นะครับได้ร่วมกัน มาพัฒนามาอบรมกัน โดยเฉพาะท่านวิทยากรที่ให้ความรู้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีพี่น้อง นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีผลกระทบมาจากของหนอง เลิกไกโอก โดยความที่ความตั้งใจของท่านนายกนะครับว่าเป็นย่องกันว่าหูจักคุ้นเคยกันเลยแต่ว่า เป็นคนที่ เข้าใจในปัญหานะครับตั้งแต่ท่าน ร่อง มื่อนี้ท่านสส ก็อยู่ในสภาเพราะว่ามีการนะครับแถลงนโยบายของรัฐบาล ซึ่งพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอยู่ขณะนี้นะครับท่านก็ หลังจากแถลงนโยบายแล้วท่านก็จะลงพื้นที่นะครับในเรื่องของแก้ปัญหานายกก็ตามนะครับทีมงานผู้บริหารร่วมกับพี่น้องประชาชนของเราเพื่อแก้ปัญหาทุกปัญหาที่มัน มีใน
หาลันดาค่ะ เสียงปรบมือเป็นนะคะ ค่ะ คุณครูที่มานำนะคะขออนุญาตแนะนำนะคะคุณครูศิริรัตน์นาชัยนาคค่ะ ค่ะ ครูงามๆมันว่ามา <laughs> นำกันนะคะกับท่านผอ.ค่ะท่านต่อไปนะคะขออนุญาตแนะนำในส่วนของทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนศิลาเลิงนะคะขาดบ่ได้เลยถ้าผู้นี้บ่มานะคะท่านร้อยตำรวจเอกพิทักษ์บุญเสริฐค่ะ ค่ะมานำพี่น้องเบอร์สู่งานนะคะค่ะท่านต่อไปนะคะท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโนนศิลาเลิงก่อนนะคะท่าน
กรรมการดำเนินการจัดงานนะครับท่าน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโนนศิลาเริงท่านบุญโฮมสินธุชัย ท่านผู้ใหญ่นคร ครูตะวัน ครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ท่านผู้ชมนาชัยลานผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่9ท่าน รองสังเกลือวัน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนศิลาเริง กลุ่ม แปรรูปอาหารนะครับเพราะว่าบ้านของเราเนี่ยมีพวกปูพวกปลาเนาะทำปลาแห้งปลาอะไรไปหรือปลาล้าปลาอะไรไปจะส่งเสริม ครับก็ ถือว่า เป็นโครงการฝึกอาชีพการ ต่อยอดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นเมืองประจำปี 2500
คุณนะคะทางท่านผู้แทนท่านสส พระกรพิมพ์มณีเป็นอย่างสูงนะคะในนามขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนศิลาเริงขอเสียงปรบมือขอบคุณท่านผอ.นั่นนะคะขอบคุณหลายๆนะคะ ค่ะขอบคุณท่านสสผ่านทางท่านผู้แทนนำนะคะขอบคุณหลายๆนะคะที่มาร่วมกิจกรรมในมื้อนี้นะคะ ค่ะพอดีกิจกรรมหลายแล้วนะคะภารกิจหลายอย่างถ่ายภาพนำกันก่อนนะคะพี่น้องเฮาหัน ขอเสียงปรบมือสวดๆด้วยค่ะ ต่อไปให้คุณครูน้ำแน่นะคะเรียนเชิญท่าน ศิริรัตน์นะคะ ค่ะนาชัยนาท ขอเสียงปรบมือสวดๆด้วยนะคะ เอาผมว่าเรือท่านปลัดเด้อบัดที่นี่ถ้าบ่ได้คู่กันก็บ่แล้ว <laughs> ขอท่านปลัดน้ำแน่นะคะโอเคค่ะเอางามๆนะคะ เอาค่ะ ค่ะเป็น น้ำใจนะคะจากทางกลุ่มอาชีพ
นี่ก็ตักออกมาปักทรงจังตัวอย่างสีกลมนั่นก็เป็นของ เมียพ่อใหญ่สายสีบ้านหนองแปง เพิ่นเอามาจ้างปักค่ะ สีกลมนั่นค่ะ อันตัวอย่างนั่นก็ของโอท็อปกบกาฬสินธุ์เพิ่นตัดมาแล้วเพิ่นก็มาให้ทางกลุ่มการปักนี่ปักทรงปักนี่ให้ว่ามีหน้าที่ปักนี่ก็ปักอยู่จังซั่นล่ะ จังมีค่ะนี่ปักลาย นี่ค่ะยังบ่ทันได้เวิร์กยังบ่ทันได้เดินเส้นไหมค่ะ เพิ่งปักเสือแล้ว ของยายโอบ้านหนองแปงของเมียศักดิ์สิทธิ์ยังบ่ทันได้เดินเส้นยังบ่ทันได้เวิร์กนี่ก็มีหลายวิธี เวิร์กแบบก้างปลา เวิร์กแบบ โดนเอาหรือจังใดอยู่ในกลุ่มนี่15คนปักเป็นแทบทุกคน คือว่าปักเป็นอยู่แค่4-5คนคือการปักนี่ได้ความรู้มาจากไส คือได้มาจากพัฒนาสังคม ของจังหวัดกาฬสินธุ์คือคุณครูอาทรกรมราไสยมาสอนปักภายใน15วัน หลักสูตรการปักนี่คือ ทั้งปักทั้งตัดทั้งเย็บ เพิ่นมาสอนให้เพิ่นก็ให้มาสอนทางกลุ่มนี่15วัน ทางกลุ่มนี่ก็สนใจปักแล้วก็มีการต่อเติมไปเรื่อย
เออเข้ามาเดี๋ยวเรื่อง เอาเก้าอี้เข้ามา คันนอนอยู่ซื่อๆคือสิบ่ได้เจ็บดอก
<laughs> จั่งว่าบ้านเมืองเขาพากันนอนเบิ่งโทรทัศน์อยู่ มึงลุกขึ้นมาเฮ็ดหยัง
เอาก็ต้องเอาได้ให้มันสิดีเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดสนใจก็มาหาอาจารย์ท่านได้
<laughs>
อาจารย์ท่านสอนหมดทุกอย่างฮอดผ้าเหียนเต่าฮอดผ้าสบาย ฮอดผ้าพื้น
ครับผมได้กันครับ บ้านสว่างหมู่2 นะครับ
อยากได้ก็อยากสนใจก็คือมาเนี่ย สอนให้ได้ ถ้าผู้ใดสนใจ จ้าเนาะ
ครับผม
โอเคค่ะ
เขียนที่ห้องนอนเมื่อตอนรุ่งสาง